สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐนะครับ วันนี้ก็ เอาความรู้พระหลวงพ่อแดงมาฝากกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ดูองค์จริงนะ วันนี้ดูในรูปภาพนะครับ เพราะว่ามันเป็นพระเก๊ครับ <laughs> คือว่าผมไม่เก็บพระเก๊นะครับ คือดูในรูปภาพเดี๋ยวผมจะนั่งเอนมาทางนี้หน่อย แล้วผมจะขึ้นรูปไว้แถวๆนี้นะครับ โอเคครับ รูปแรกนะครับ เดี๋ยวดูหน้านะครับ หน้าหลวงพ่อเนี่ยจะเพี้ยนเลยนะครับ นี่นะครับ คือหน้าเพี้ยนเลยนะ ผมขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเนี่ยคือหูเหรียญเนี่ยคือบ่งบอกได้เลยว่าเก๊นะครับ หูเหรียญเนี่ยถ้าเจอแบบเนี้ย ผมจะไม่หยิบนะ เพราะว่ามันเก๊ เนี่ยถ้าเจอแบบเป็นชั้นสองชั้นอะไรแบบเนี้ย คือมันจะไม่ดีนะครับ แล้วดูหน้าหลวงพ่อหน้าหลวงพ่อท่านก็เพี้ยนนะครับ ถ้ามองไม่ชัดผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะ ผมย้ำสองรอบนะ แล้วก็อันนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อท่านก็เพี้ยนไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อท่านก็เพี้ยนนะครับ นี่อันนี้เก๊โบสถ์ลั่นนะครับ อันนี้คือหน้าแปลกไปเลยครับ หน้าไม่ใช่หลวงพ่อเลยนะครับ เนี่ย นี่คือเก๊แม่ครัวนะครับ แม่ครัว ถ้าเจอแบบนี้คือเก๊เลยนะครับ ไม่มีจัดสร้างนะครับ เนี่ย อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เก๊แม่ครัวเหมือนกันครับ แต่ว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะหวานเลยอะ หวานแบบยิ้มแฉ่งเลยนะครับ เหรียญเนี้ยมันผมสันนิษฐานนะว่าไอ้คนแกะเก๊อะ มันไปดูบล็อกปี14มาบล็อกวัดพับมานะครับ เพราะว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยเหมือนปี14เลย นะครับ ผมสันนิษฐานว่ามันคงจะแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ คงจะไม่รู้เรื่องแล้วก็คิดว่าหน้าหลวงพ่อมีแต่แบบนี้ก็เลยแกะบล็อกมาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยแบบนี้ก็เก๊เลยนะหูเหรียญเนี่ย ถามว่าเก๊ยังไงนะครับ มันก็มีเส้นขั้นอย่างที่ผมบอก มีรอยเจาะทะลุอย่างที่ผมบอก คือมันเก๊แบบว่าเจาะเนี่ยมันจะถ้าเป็นเจาะแบบนี้มันจะเจาะแบบพวกแม่ครัวครับ09 08อะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเหรียญสุดท้ายนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะหน้าของพ่อท่านจะแปลกเลย เพราะว่าไม่มีรุ่นไหนที่ทำหน้าแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ โอเค ผมจะขึ้นรูปไปตรงนี้นะ ผมย้ำแล้วย้ำอีกอะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเม้นใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ